กิจเจริญนะครับมวยของดาบนัทเขานะครับก็อดีตนักมวยเก่าจากปัตตานีนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามนะครับ
ยกที่ 3ครับอยู่ที่เวทีมวยชั่วคราวลานจอดรถโรงแรมอาน่าแกรนด์สปอร์ตแอนด์สปาครับ
ตอนนี้
ศึกพิทักษ์ธรรมบวกสอสมายซุปเปอร์ไฟท์ครับ
ยกที่ 3ครับเพชรเมืองศรีกับจรวดศึก่เอาละครับ
คู่ที
แข้งขวาแล้ว
10ของรายการครับ
วันนี้ทางด้านของจรวดศึกนะครับ
เป็นการปะทะกันระหว่างเพชรเมืองศรีทีเด็ด 99 ครับกางเกงสีแดง
มวยซ้ายนะครับ รูปร่างเนื้อตัวดีมากครับ กล้าโดนหมัดซ้ายนะครับ
คู่ต่อกรของเขาวันนี้ครับ
เพชรเมืองศรีครับ
จรวดศึกเกียรตินาวี
ชกเกมรับจังหวะฝีมือครับ
คู่นี้ชกกันพิกัด 136 ปอนด์ครับน่าสนใจครับจะจบแบบไหนครับ
ที่เคยได้รับรางวัลนักมวยดาวรุ่งแห่งปีครับของสนามมวยลุมพินีมาแล้วครับทางด้านของเพชรเมืองศรี
เพชรเมืองศรีครับวัย 20 ปีครับสูง170เซนติเมตรครับ
แม่วันนี้เฮียส่งมาเลยทีเดียวครับเฮียตีนะครับ
จากจังหวัดศรีสะเกษฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด 99
ส่งมนใต้สักเมธี
ผลงานล่าสุดของเขาครับพลาดท่าแพ้
วันนี้ขึ้นเครื่องนะครับมา
TKO ยกที่2 ครับเพชรชีวิตบอยบางนา
ก่อนมานี่ก็ เรียกว่าเป็นมวยของเก่านะครับมา
ที่เวทีมวยลุมพินีเมื่อ
ยังไงก็ต้องมีสักวินนะเอาโอ้ย
10 มีนาคมที่ผ่านมา
มาจรวดศึกนี่
ส่วนทางด้านกางเกงสีน้ำเงินครับ
มา เร็วๆมาแรงๆครับซ้ายโดน
จรวดศึก เกียรตินาวีครับวัย
โดนลงโทษเลยทีเดียว
23 ปีครับสูง
ซ้ายกับขวาครับ
175 เซนติเมตรครับจากนครราชสีมา
ยังเป็นเกมที่สนุกนะครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรตินาวีครับ
ชิงกันออกครับชิงกันออก
อยู่ค่ายทหารครับผลงานล่าสุดของเขาครับ
ซ้ายมาซ้ายเบิร์นซ้ายหลุดโดนขวาครับ
ชนะ TKO ยกที่3ครับกุหลาบขาวสจ.เปียกอุทัย
เอาครับโดน รวบในเลยครับทางด้านของจรวดศึก
ที่เวทีมวยอตก.เมื่อ 9 เมษายนที่ผ่านมา
ตีได้หรือเปล่า
นี่เป็นข้อมูลคร่าวๆของนักมวยทั้งคู่ครับน่าสนใจครับจะจบแบบไหนครับ
แม่แทงซ้ายคาไว้โดนศอกครับ ตั้งตั้ง ยุทธการแสงสี แยกออกมา
นี่นะครับกรรมการ น้ำดีนะครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับยุทธการแสงสี
แข้งซ้ายเพชรเมืองศรีแข้งขวาแข้งซ้ายคืน
อดีตมวยเก่านะครับ โรนันซ่าสอกิจรุ่งโรจน์
เปิดไปเรื่อยครับจรวดศึกครับ
เอา ดีนะครับมาจรวดศึกสู้ด้วยเขานะครับเพชรเมืองศรี
สับศอกซ้าย
ตั้งกำแพงหน้าตั้งรับ
เป็นมวยสไตล์คล้ายๆครับ การออกจังหวะตั้งรับฝีมือครับแต่ว่าวันนี้ครับจรวดศึก
ศอกศอกคืนดิ
แผนของเขาคือเดินเบียดเดินชนไปเรื่อยครับแล้วก็
ยอมซะที่ไหนครับ
นะครับยุทธการแยกออกมาครับในช่วงปลายยกสาม
การต้องแยกออกมาครับยังไม่ชัดเจนครับ เบียดเข้าไปครับจรวดศึก
ขยับเดินต่อครับ เพชรเมืองศรี
แข้งซ้ายไม่ถึงแข้งขวาคืน
วางแข้งขวาสวยครับลูกนี้ หาจังหวะวางขวาสวยครับ
มวยคนละทางครับซ้ายกับขวาซ้ายใคร
จรวดศึก
หรือว่า
มาแบบติดจรวดครับโดนขวาทีแข้งซ้าย
ซ้ายจรวดศึกหรือว่าขวาทางด้านเพชรเมืองศรีครับ
ตอกซ้าย ออกขวาหน้า
ขวางหน้าเทียบเข่าซ้าย
ตี โอ้สุดๆจริงๆครับแต่ละคู่นะครับ
ที่ 3 เท่านั้นครับ
ไม่มีใครยอมใครนะครับ มวยซ้ายมวยขวาเยอะพอแรกพอสาดกันก็มันเห็นชัดครับนี่ครับ
ยัดเข่าซ้าย
โต้มาแล้วก็โต้คืน
เด้งเข่าซ้าย
แม่เกมจังหวะแข้งขวานะครับรอจังหวะสองสวนอยู่ จรวดศึก ถีบใกล้ๆหน่อยจรวดศึก
แข้งขวาเพชรเมืองศรี
ครับ
ความเร็วความแข็งแกร่งครับใครจะดีกว่ากันครับ หมดยกที่3 ครับเดี๋ยวพักน้ำสักครู่
หมดยกครับพักสักครู่
ตามมาต่อครับเกมที่ยกที่ 4 ครับ
อะไรก็ยังเป็นไปได้หมดทุกประตูครับเรื่องของเกมการต่อสู้
สีแดงน้ำเงินจรวดศึกเกียรตินาวี136
ขอให้สู้
ปอนด์ครับที่คู่นี้ตกลงสู้กัน ซ้าย กับขวาครับ
ออกไม่ออกครับออกไม่ออก
แข้งซ้าย
ไม่ต้องคิดเยอะแล้วครับยกสี่แล้ว
ดูว่ายกนี้จรวดศึกจะออกแข้งซ้ายมากขึ้นฟันศอก เพชรเมืองศรีไม่ปะทะ ขวาแข้งซ้ายมา แข้งซ้ายกับแข้งขวาครับแลกกันครับบางทีก็อาจจะปะทะกันกลางอากาศครับคนละทางคนละทรงซ้ายว้าวโหลูกนี้ เอา ขวาครับสับเข้าลำตัว จรวดศึกสี่พักมาหาต่อครับ เพชรเมืองศรีชกเกมรับ เพชรเมืองศรีนี่ก็นักชกจากศรีสะเกษนะครับแข้งซ้ายวืด แม่จังหวะของเพชรเมืองศรีนะครับมีทั้งลุกทั้งรับตอนนี้ครับตั้งรับอยู่ลุกนี่โอ้โห มาเตะขวานี่จังหนับเลยทีเดียวครับมาเตะติดเนื้อ
แข้งซ้ายจรวดศึกเด้งเข่าซ้าย
เอาซ้ายจรวดศึก มาตีแบบเอา
นี่ครับเริ่มจะเร่งเกมขึ้นมา
ขวา
ทั้งคู่ครับ
เกมเริ่มที่จะสนุกแล้วครับ
ยกที่สี่ครับตอนนี้ครับ
เพชรเมืองศรีเปิดการตอบโต้นะครับ ซ้ายกับขวานะครับ แลกกันแล้วครับ จรวดศึก จังหวะสองเพชรเมืองศรีเข้าครับเอาเลือกเอา
แข้งซ้าย นี่ไปขวาง เสียบเข่าขวา ยัดเข่าขวาเสียบเข่าขวาแข้งซ้ายจรวดศึก
มาติดบังหมด เอา ใกล้ๆครับใกล้ๆจรวดศึกใกล้ๆมาทีมงานของเกียรติศักดิ์นาวีนะครับ ไปครับลุยครับขวาครับโอ้โหไป
แข้งซ้าย หมัดขวาแข้งซ้ายอัดเข้าไปจรวดศึก
ยังแลกกันสนุกนะครับคู่นี้
นี่ครับเป็น
ทีต่อทีครับเอาครับ
มวยสไตล์ให้คลาสสิกอีกหนึ่งคู่ครับนี่ครับชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบชิง
เป้าหมายคือชายโครงครับเอาครับ ทีต่อที
ความเร็วครับนี่ครับ
ดอกต่อดอก ซ้ายมายังไงครับขวาเสียบโดนซ้ายโดนซ้ายติดหน้าแข้งเอาจับต่อยครับ ทางด้านของเพชรเมืองศรี สนุกทุกคู่ครับคุณพิเชษวันนี้
ไปกันไฟแลบเลยนะครับ แล้วก็ วันนี้ครับสำหรับทีมงานเพชรยินดีนี่ ส่งการชก4ครับชนะ3มาสะดุดแพ้ก้องใจ แต่ว่าผู้แพ้ก็ยังคาใจอยู่นะครับ
แน่นอนครับโอ้ลูกนี้ มีเหย้าก็ต้องมีเยือนครับ สอสมหมายอาจจะไปเยือนเพชรยินดีบ้างก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับ สร้างสีสันกันไปหมดยกที่สี่
หมด ยกที่สี่ครับพักน้ำสักครู่ตามกันต่อครับเกมทียกที่ห้ายกสุดท้ายครับ เพชรเมืองสีแดงน้ำเงินจรวดศึก
เอาละครับมาตามกันต่อนะครับอีก3 นาที ยกสุดท้ายก็ final round ครับ เอาละครับตอนนี้ ดูเหมือนว่าเพชรเมืองศรีจะมั่นใจครับมั่นใจในเกมรับ ใจในการออกอาวุธ ส่วนจรวดศึก ยังติดลูกลังเลนิดนึง พยายามจะขยับเข้าหาครับ ซ้ายกับขวาซ้ายถึงก่อนไหม ลากแข้งซ้ายมา กรรมการยุทธการซับ ขวากับโดนซ้าย แหมมาแบบไม้คู่ครับจรวดศึกเตะซ้ายต่อยซ้ายครับมาเร่งโดนทีมเสียทรง แหมเสียทรงแบบนี้ครับต้องเร่งใหม่ครับจรวดศึก
มาจังหวะแข้งซ้ายนะครับเนี่ยครับโอ้ยแข้งขวาครับเพชรเมืองศรีมา แรกนะครับโอ้โหยกสุดท้ายนี่ยังมันกันขนาดนี้เอ้าตีตีตี
โอ้โหสุดๆจริงๆครับ ไม่มีใครยอมใครกันเลยครับ ครับ ยังมีเวลาครับใส่ให้สุดครับ สถานการณ์ยังแปรผันได้ตลอดเวลาครับมวยไทย5ยก ดอกเดียวแข้งเดียวเจอจุดสำคัญจุดสลบครับพลิกได้ครับคุณพิเชษ
นั่นสิครับต้องระวัง ทุกเสี้ยววินาทีนะครับบนเวทีทุกวินาทีมีความหมาย ซ้ายโดนหมัดขวาลูกนี้เพชรเมืองศรี โดนซ้ายครับแต่ว่าแก้คืนด้วยหมัดขวาครับ
มาดูครับ3 นาทีสุดท้ายของยกสุดท้ายนี่เกมมันๆนะครับมาลุ้นกันนะครับในช่วงของ โค้งสุดท้ายก่อนเข้าป้ายนะครับใครจะได้รับการชูมือจรวดศึกแข้งซ้ายต่อยซ้ายเตะซ้าย อีกทีอีกทีอีกที
โอ้โหสุดๆจริงๆครับเอาละครับ แฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาจังหวัดใกล้เคียงมีความสุขครับแบบนี้ แม่ดูนักแข่งนักมวยตอนนี้นี่ บวมปูดเป็นนอนลูกระนาดไปหมดแล้วนะครับ โอ้โหนี่ครับชีวิตบนสังเวียนเลือด สู้ด้วยเกมกีฬาครับ ครับนาทีสุดท้ายจริงๆครับใส่กันหยดติ๋งๆคู่ครับ อีกนิดเดียวครับเวลาไล่หลังมาแล้ว มีเร่งกองรัวครับ ยังมันจนถึงนาทีสุดท้ายครับไม่มีเต้นไม่มีเต้นแล้ว ตั้งแล้วไม่เตะตั้งแล้วไม่โต้แม่ออกมาหายใจนิดนึงครับทางด้านของเพชรเมืองศรี
ก็ต้องขอบคุณนะครับทีมงานของสจดร.วิชิตกองละอนะครับแล้วก็ทีมงานของทีเด็ด99นะครับก็ต่อยกันสนุกเลยทีเดียวครับเป็นคู่ปิดท้ายรายการศึกพิทักษ์ธรรม บวกสอสมหมายนะครับซุปเปอร์ไฟ 2023 วันนี้จัดกันที่สนามมวยชั่วคราวลานจอดรถโรงแรมลาคูน่าแกรนด์แอนด์สปานะครับ
ที่5ยกสุดท้ายครับ รอกรรมการและหัวคะแนนชูมือ
โอ้โห
ดูครับโอ้โหเลือดแตกเลยทีเดียวครับ
เป็นทางการอีกครั้งครับ
โพรงจมูกมีเลือดนิดหน่อยครับไม่เป็นไรครับจบแล้วนะครับ
ครับ หมอธนิต
กีฬาคู่ผู้ชาย
เตรียมพร้อมหมอธนิตเตรียมพร้อม
ใบสุดท้ายหันไปที่
ขอโทษขอโพยครับแตะนวมสวมกอดกันเรียบร้อย
เพชรเมืองศรีทีเด็ด 99ครับเฉือนคะแนนจรวดศึกเกียรตินาวีไปได้แบบสนุกผ่านร้อยท้ายๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับเจอกันใหม่
ในมุมแดงนะครับทางด้านของเพชรเมืองศรี ทีเด็ด 99ครับชนะคะแนน
คลิปหน้าสวัสดีครับ
จรวด